สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม3ตัวบนแม่นๆนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับจะมีสูตรแต้มรวม3ตัวบนที่มีตัวเลขตัวเดียวนะครับเข้า1สูตรก็หลุดไปอีก3สูตรนะครับ แล้วก็จะมีสูตรแต้มรวม3ตัวบนที่มีตัวเลข2ตัวนะครับอีก1สูตร ที่จะลงให้วันนี้นะครับแล้วก็จะมีสูตรใหม่แถมให้อีก2สูตรนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนมันเข้าก็ตามต่อนะครับส่วนสูตรไหนที่หลุดไปนะครับผมค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนให้นะครับ มาดูสูตรที่เข้าในสูตรที่1นะครับก็คือแต้ม5นะครับ รางวัลมันออก9 5 1นะครับ9บวก5ได้14 14บวก1ได้15ก็คือแต้ม5เข้าในสูตรที่1นะครับวิธีคำนวณ ใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพัน2ครั้งบวกร้อยบนบวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวก5คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวมาดูงวดใหม่นะครับว่า สูตรนี้จะได้เลขอะไรนะครับนี่หมื่นบวกพัน2ครั้งนะครับ หลักหมื่นนะครับเลข4บวกหลักพันนะ2ครั้ง3บวก3ได้6บวกร้อยบนเลข9บวก10ท้ายครั้งที่2เลข4บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข9นะครับ9 9 18นะครับมันบวก2ครั้ง แล้วบวกเลข5คงที่4บวก6ได้10นะครับ10บวก9ได้19 19บวก4ได้23 23บวก8ได้31 31 41นะครับ41บวก5เป็น46ได้เลข6นะครับ งวดใหม่สูตรนี้ได้เลข6ผมขอเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพราะมันสุดหน้าพอดี แต่มันจะมาหรือเปล่าในงวดหน้านี้นะครับก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับต้องไปรอดูในวันที่16พฤศจิกายนนะครับเราถึงจะรู้คำตอบ นอกจากสูตร ที่มีตัวเดียวนะครับ ก็จะไปคำนวณสูตรที่มี2ตัว พร้อมกันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปลงหลายคลิปนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรแต้มรวม3ตัวบนเหมือนกันนะครับสูตรนี้ จะมีตัวเลข2ตัวนะครับ งวดก่อนก็เข้าที่เลข5นะตามที่ผมคาดไว้นะครับนี่มันมาแถวเดียวเลยนะครับ เลข5มันเด่นที่สุดนะ แต่ไปชุด3ตัวในชุดสรุปเลือกไม่ถูกนะ ไม่ได้เลือกเลข5ไว้นะไม่ได้เลือกเลข1ไปพุ่งแต่0เลยผิดนะครับ เอามาดูว่าสูตรนี้วิธีการคำนวณยังไงนะครับจะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกร้อยบนบวกหน่วยล่าง บวกหน่วยท้าย ครั้งที่2นะครับและบวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2มีตัวเลข2ตัวนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับนี่แสน2ครั้งบวกร้อยบนนะครับ แสน2ครั้งบวกร้อยบนบวกหน่วยล่างนะครับแล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่2นะครับนี่หน่วยท้ายครั้งที่2แล้วบวก5เอางวดใหม่นะครับก็จะใช้เลข7นะครับหลักแสนในบวกกัน2ครั้งนะครับ ดังนั้นจะได้7บวก7ได้14บวกร้อยบนนะครับเลข9บวกหน่วยล่างเลข3บวกหน่วยท้ายครั้งที่2นะครับเลข9ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก5คงที่นะครับ บวก5คงที่14บวก9นะครับผมได้23 23บวก3ได้26 26นะครับบวก9ได้35 35บวก5 40นะครับได้เลข0สูตรนี้ได้เลข0แต่มันจะต้องบวก5บวก2อีกทีนะครับ0บวก2นะครับ เท่ากับ2ดังนั้นเราจะได้แต้มรวม3ตัวบนที่มีตัวเลข2ตัวคือ0กับ2ได้0ได้2นะครับ ในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับมันจะมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมานะครับแหมมันน่าสนมากนะแต้ม2ตรงนี้เนาะ ถ้ามันไม่เปลี่ยนทิศทางซะก่อนนะครับผม หมายถึงว่าถ้างวดหน้านี้ถ้าสูตรนี้เดินนะหมายถึงว่าถ้ามันเข้าอีก ถ้ามันไม่เปลี่ยนจากเลข2มาเป็นเลข0เนี่ยเลข2นี่น่าตามที่สุดนะครับ สูตรนี้เนี่ยผมเคย ทำสถิติไว้นานแล้วนะครับและมันก็ยังเป็นสูตรเดียวที่ยังเดินอยู่นะครับ เดินดีนะไม่มีสะดุดเลยนะสูตรนี้ แต้มรวม3ตัวบนเนี่ยก็ทำไว้ทั้งหมด11สูตรตั้งแต่งวดที่ออก202นะ นี่ก็เข้ามาจนถึงงวดวันนี้นะครับนี่ก็เข้าแต้ม5นะครับ ดอก951นะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้02นี่นะครับได้02เลข2นี่จะมาไหมงวดนี้นี่ถ้ามันไม่หลุดซะก่อนนะครับถ้าสูตรไม่หลุดซะก่อนนี่ก็เลข2นี่น่าลุ้นนะครับแต่มันไม่ตรงกันกับสูตรตัวเดียวนะครับอันนี้ผมก็บอกท่านผู้ชมเลยว่ามันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงกัน สูตร2ตัวได้02เมื่อกี้สูตรตัวเดียว เราได้ คนละอย่างกันนะครับเดี๋ยวผม นอกจากสูตรแต้มรวม สูตรเก่าแล้ววันนี้ผมก็จะมีสูตรใหม่ ลงให้อีกนะครับ เดี๋ยวขอเปิดดู นิดนึงก่อน แต้มรวมตัวนี้3ตัวบนตัวเดียวนะครับมันได้เลข6เห็นไหมครับมันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงกันกับ สูตรตัวนี้เห็นไหมครับ แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าตัวไหนมันจะเข้า จะตาม02หรือจะตามเลข6โอ้มันตอบได้ยากนะครับวันนี้ผมก็มีคำตอบให้นะครับ คือต้องลงสูตรใหม่เพิ่มอีกนะครับคือต้องลงสูตรใหม่เพิ่มอีกแท้จริงมันก็จะว่าสูตรใหม่มันก็ไม่ใหม่นะ มันเป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำไว้นะมันเป็นข้อมูลเก่าที่ทำไว้ มาดูนะครับ แต้มรวม3ตัวบนอันนี้สูตรใหม่นะครับ เพราะในงวดที่ผ่านมานะครับ แต้มรวม3ตัวบนที่ผมทำไว้นะครับ มันมีทั้งหมด12สูตรนะครับ แล้วผลปรากฏว่า มันมีสูตรที่เข้าอยู่3สูตรนี่ผมเคยลงให้ดูแล้วนะครับ มันมีสูตรที่ลงให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงสูตรที่เหลือให้นะครับ มาดูสูตรใหม่นะครับ สูตรแรก ใช้หลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยท้ายบวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับบวก7คงที่ได้เลขเดียวนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกร้อยบน3ครั้งบวก10บนบวกหน่วยบนนะครับ บวก10หน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2 3ครั้งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก6คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียว มาดูสถิติย้อนหลังนะครับก็ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก530เท่ากันนะครับ งวดแรกเลข8เหมือนกันนะครับก็เข้าที่แต้ม8นะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมาก็ได้แต้ม2ทั้ง2สูตร แล้วก็ออก453แต้ม2นะครับ งวดถัดมาได้แต้ม7ทั้ง2สูตร ผลรางวัลออก782แต้ม7นะครับถูกต้อง งวดถัดมาได้แต้ม9ทั้ง2สูตร แล้วก็ออก478แต้ม9นะครับถูกต้อง แล้วก็งวดถัดมาได้แต้ม1ทั้ง2สูตร ก็ออก812นะครับแต้ม1ถูกต้องนะครับ แต้มรวม3ตัวบนก็คือใช้หลักร้อยบวกหลัก10บวกหลักหน่วยนะครับก็คือ8บวก1ได้9 9บวก2ได้11แต้ม1นะครับ งวดถัดมาได้แต้ม4นะครับทั้ง2สูตรเลยนะครับ แล้วก็ออก202แต้ม4ถูกต้องนะครับ2บวก2ได้4งวดถัดมานะครับแต้ม4ทั้ง2สูตร ออก446แต้ม4ก็เข้าทั้ง2สูตร แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับได้แต้ม5เหมือนกันอีก แล้วผลรางวัลก็ออก951นะครับ9บวก5ได้14 14บวก1 15นะครับ แต้ม5ก็เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะว่าทั้ง2สูตรนี้มาจากไหนนะครับ เอามาคำนวณงวดใหม่กันก่อนนะครับว่าทั้ง2สูตรนี้นะครับสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนี้ตัวเลขมันจะได้อะไรนะครับ สูตรแรกก็10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ10ล่าง เลข6 10ล่างเลข6บวกหน่วยล่าง2ครั้ง3บวก3ได้6บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข9แล้วก็บวก10หน้าครั้งที่2เลข3บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข5บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข0บวก10ท้ายครั้งที่1เลข3เลข1นี่3ครั้งนะครับได้3บวก7คงที่ บวก7คงที่นะครับ6 6 12นะครับ12บวก9ได้21 21บวก3ได้24 24บวก5ได้29นะครับ29บวก3นะครับได้32 32บวก7 39จะได้เลข9นะครับเป็นแต้มรวม3ตัวบนสูตรใหม่ในสูตรที่1นะครับได้แต้ม9อาจจะตัวเลขไม่เหมือนกันกับสูตรแรกนะสูตรแรกจะได้แต้ม6เห็นไหมครับสูตรนี้จะได้แต้ม9แล้วมาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่2นะครับ แสน2ครั้งร้อยบน3ครั้งนะครับ แสน2ครั้งร้อยบน2ครั้งแล้วก็10บนหน่วยบนนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งก็7บวก7ได้14บวกหลักร้อยบน3ครั้งนะครับ3 9 27บวก10บนบวกหน่วยบนนะครับบวก5บวก1บวก5บวก1แล้วก็มาบวกหลัก10หน้าครั้งที่1นะครับเลข1บวก10หน้าครั้งที่2 3ครั้งนะครับ3บวกกัน3ครั้งได้9แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข9ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก6นะครับบวก6คงที่ บวก6คงที่14นะครับบวก27นะครับ14บวก7ได้21 21ก็เป็น41นะครับ41บวก5เป็น46 46 47 48นะครับ48บวก9 57 57บวก9นะครับ66 66บวก6นะครับ72ได้เลข2สูตรนี้ได้เลข2นะครับ ดังนั้นงวดนี้เราจะมีแต้มรวม3ตัวบน ทั้งหมด ที่มีตัวเลข3ตัว ที่มีตัวเลขตัวเดียวใน3สูตรก็คือ แต้ม6ก่อนนะครับแต้ม6แต้ม9แต้ม2อันนี้สูตรที่มีตัวเลขตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวเนี่ยเราจะมีอยู่3สูตร ส่วน2ตัว แต้มนะเดี๋ยวท่านผู้ชมงงนะครับ แต้ม มี0กับ2นะครับมี0กับ2เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่าข้อมูลใหม่ ทั้ง2สูตร มาจากไหนนะครับ <laughs> ก็มาจากข้อมูลที่ผมจดไว้นั่นเองนะครับนี่ จากข้อมูลทั้งหมด12สูตรนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับ สูตรเลข6นี้ก็ลงไปแล้วนะครับนี่มันมีอีก2สูตรที่เข้าในงวดนี้นะครับ ก็คือออก9 5 1นะครับ สูตรทั้งหมด12สูตรมีผ่านด่านแค่3สูตรนะครับหลุดนอกนั้นหลุดหมดนะครับ สูตรแรกนี่ลงให้แล้วนะครับ เลข6นะครับเลข6นี่ก็ ดังนั้นงวดนี้ท่านผู้ชมก็ต้องตัดสินใจนะครับเลือกนะครับ นี่แต้มรวม3ตัวบนนะครับข้อมูล เลข6อยู่ในสูตรที่1นะครับอยู่ในสูตรที่1ที่ ทำไว้นะครับนี่6 6 3 8นี่ก็ลงไปหมดแล้วนะครับนี่6 3 8แต่มันไม่เข้านะครับนี่6 3 8มันเข้าในสูตรที่1ก็คือสูตรเลข6ตัวนี้นะครับ นี่เข้าเลข5ในงวดก่อนนี่ ข้อมูลไหนก็ลงไปให้ดูตามความเป็นจริงนะครับส่วนใครจะเลือกสูตรไหนชอบใจสูตรไหนจะนำไปเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็ต้องตัดสินใจอีกทีนะครับ นี่มันเข้าสูตรไหนผมก็บอกไปตามนั้นนะครับ มันมีสูตร9กับ2ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ9กับ2ก็คือสูตรใหม่ที่เพิ่งลงนี่เองนะครับนี่9กับ2ดังนั้นสูตรที่มีตัวเดียวจะมี9มี6มี9มี2นะครับแต่สูตร2ตัวจะมี0 2ดังนั้นท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นตัวเลขที่มันชนกันอยู่นะครับ คือเลข2ตัวนี้ นี่ นะครับ มันชนกันนะครับและถ้าไปเทียบกับสูตรที่เป็น2ตัวที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันชนกันนะครับ มันน่าลุ้นทีเดียวนะครับสำหรับแต้ม2วันนี้นะครับ แต้มรวม3ตัวบนที่มี2ตัวนะครับนี่แต้ม2นะครับแล้วมันก็จะตรงกับสูตรตัวนี้ตัวเดียวที่มีเลข2ดังนั้นงวดนี้แต้ม2เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับบวกกัน ท่านผู้ชมต้องไปหาหลักร้อยให้ได้ก่อนนะครับหลักร้อยหาหลักสิบหาหลักหน่วยบวกกันยังไงก็ได้นะครับให้เท่ากับ2เนี่ย ถ้าแต้ม2มานะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะมีโอกาสถูกนะครับผมอันนี้ผมแค่วิเคราะห์แนวทางตามความคิดผมเท่านั้นนะครับมันอาจจะตรงกับรางวัลที่ออกหรืออาจจะไม่ตรงมันก็ไม่มีใครรู้นะครับ ทุกข้อมูลก็ลงให้ดูตามความเป็นจริงนะครับเมื่อกี้ผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์บางท่านก็บอก ตอนหวยยังไม่ออกทำไมไม่ให้ดูนะ ครับมาลงในตอนที่มันหวยออกแล้วนะครับ บางครั้งผมก็ขี้เกียจไปโต้ไปเถียงนะครับคนที่เขาดูแล้วเขาเข้าใจก็เขาก็เข้าใจเนาะ คนที่เขาไม่เข้าใจอธิบายก็ไม่เข้าใจนะครับอย่างสูตรทุกสูตรที่ผมทำไม่หมด ผมไม่สามารถจะมาเขียนย้อนหลังได้นะครับมันมีทุกหน้านี่สูตรบางสูตรผมก็ยังไม่ได้ลงนะ อันนี้ก็ เด็ดเหมือนกันนะครับอันนี้คือดับล่างทุกหลักนะครับนี่สูตรนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ผมก็ไม่สามารถมาเขียนย้อนหลังได้เนี่ยมันกี่หน้าเลยครับ นะครับผมจะไม่มาสามารถมาเขียนย้อนหลังได้บางคนก็บอก สูตรวิ่งล่างที่ให้ดู11สูตร ตอนก่อนหวยออกทำไมไม่ให้ดูทั้ง11สูตรนะครับ มาดูให้ตอน หลังหวยออกเอาลงเฉพาะสูตรที่ถูก นะครับ บางสูตรผมก็เปิดให้ดูเนาะอย่างนี้บางสูตรผมก็ไม่ได้ให้ดูนะครับเพราะลงเฉพาะสูตรที่ผมเลือกเนี่ยบางสูตรผมก็เลือกมาลงเป็นบางสูตร ดังนั้นท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ บางคนก็คอมเมนต์บอกเอ้ยแล้วทำไมไม่ลงให้ดูทั้งหมดนะครับสูตร นะทำไมไม่ลงให้ดูทั้งหมดนะครับอย่างสูตรวิ่งล่าง2ตัวเนี่ย มี11สูตรนะครับที่ผมลงให้11สูตรหรือ13 14สูตรนี่ทำไมไม่ลงให้ดูทั้งหมดนะครับ มันเยอะนะครับผมมันเยอะกว่าผมจะมาเขียนหมดทั้ง10กว่าสูตรเนี่ย ใช้เวลานานนะครับแล้วก็กว่าจะมาลงคลิปเดียวเนี่ยทั้ง10กว่าสูตรเนี่ยโอ้มันยากมากนะครับ มันใช้เวลาหลายนาทีนะครับ ดังนั้นผมก็จะเลือกเฉพาะเป็นบางสูตรที่ผมเห็นว่า มันน่าจะมานะครับเลือกมาลงเป็นคลิปเดียวอาจจะเลือกแค่สูตร2สูตรมาชนกันนะครับถ้าดวงดีจับถูกก็คือถูกเนี่ยอย่างสูตรวิ่งล่าง2สูตรเนี่ยที่มาจับคู่กันแล้วมาได้36เนี่ยผมก็เลือกเฉพาะสูตรที่6นี้กับสูตรนี้นะครับ มาก็ไม่ได้เลือกทั้งหมดทั้ง10กว่าสูตรจะให้ลงทั้ง10กว่าสูตรเลยมันก็เยอะเกินนะครับเยอะเกิน บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้อยากไปโต้เถียงนะครับผมคือ คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีคนชมก็มีคนด่าก็มีนะนี่มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ บางครั้งอธิบายไป บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ดังนั้นผมก็ทำตามหน้าที่นะครับผมสูตรไหนที่ผมคิดว่ามาผมก็ลงนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูก <laughs> บางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าสูตรมีเยอะนะครับ เมื่อกี้สูตรตรงไหนเนาะที่เป็นดับ มันมีสูตรดับล่างทุกหลัก โอ้สูตรนี้งวดนี้แล้วผมน่าจะลงให้นะมันมีสูตรดับล่างทุกหลัก70กว่างวดนะครับ อยู่หน้าไหนนั่น สูตรดับล่างทุกหลักนี้น่าจะเป็นสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานี้ผมไม่ได้ลงให้นะเพราะว่าไปเที่ยวเชียงรายอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ไม่ได้ลงสูตรอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ดับล่างทุกหลักนะครับ มันออก63นะครับสูตรดับนี่ถือว่าดับอยู่นี่เยอะนะมีหลุดแค่สูตรเดียวนะครับสูตรนี้ที่มีเลข6นะครับนี่สูตรนี้จะหลุด ส่วนสูตรอื่นเนี่ยดับอยู่หมดนะครับดับ1ดับ9ดับ4ดับ2ดับ0ดับ5ดับ9ดับ7ดับ1เห็นไหมครับ และไม่ใช่ดับน้อยๆนะดับ70กว่างวดนะครับแล้วก็ข้ามมาหน้านี้อีกนะอันนี้คือสูตรดับทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมที่ผ่านมางวดนี้ไม่ได้ลงให้นะครับจะลงให้โดยเฉพาะงวดวันที่16นี่แหละครับ63นะครับ นี่ดับ8ดับ8ดับ4ดับ8ดับ1ดับ2ดับ0ดับ9ดับ1ดับ5ดับ9เห็นไหมหน้านี้นี่ดับอยู่หมดนะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรเด่นนะครับสูตรดับ ดับล่างทุกหลักนะครับแต่บางครั้งผมก็ ไม่ได้ลงสูตรให้ดูนะนี่เอาให้ดูแต่หัวก่อนนะครับ ดับล่างทุกหลักทั้งสองหน้าเลยนะครับดับล่างทุกหลัก เพื่อ งวดหน้านี้ผมลงให้ท่านผู้ชมจะได้เอาไว้เป็นแนวทาง ก็รอดูสูตรแต้มรวม3ตัวบนก่อนนะครับ ว่างวดใหม่นี้มันจะเข้าไหมนะครับแต้ม2เนาะ นี่ชนที่แต้ม2นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับผมแทบจะยกมือไหว้เลยนะสำหรับคนที่กดติดตามนี่นะครับผมท่านใดที่ติดตามมานานแล้วก็ขอบคุณเนาะคนที่เข้ามาติดตามใหม่นี่ก็ ขอบคุณเช่นกันนะครับ ส่วนสูตรนะครับ ผมก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับมีทั้งสูตรแนวทางเก่าแนวทางใหม่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับ สูตรไหนจะมานะครับแต้มนี้ก็น่าสนเนาะแต้ม2นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ